ถ้าคุณเคยใช้กฎแรงดึงดูดแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมยังไม่ค่อยได้ผลสักที แม้ว่าตั้งใจเต็มที่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ต้องการก็ยังดูห่างไกลเหลือเกิน วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำให้คุณเช็คดูก่อนว่าสิ่งที่ทำให้แรงดึงดูดนั้นสะดุด ไม่เดินไปข้างหน้าคืออะไรบ้าง มี 3 จุดที่ควรพิจารณาค่ะ 1 ก็คือเจตนา เจตนานั้นชัดเจนหรือเปล่านะคะ คุณต้องพิจารณาว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร เราสามารถวาดภาพในใจเห็นภาพชัดเจนหรือไม่ เราสามารถระบุรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นปริมาณและกรอบของเวลา ข้อที่ 2 คือความรู้สึกค่ะ คุณรู้สึกอินไหม เวลาที่คุณนึกถึงเป้าหมาย คุณรู้สึกยังไง ตื่นเต้นเหมือนเป็นของคุณแล้วหรือเปล่า หรือว่าเวลาเราคิดถึงเป้าหมาย ก็แค่ฝันๆ ก็แค่เฉยๆ ถ้าคุณยังไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของสิ่งสิ่งนั้น แสดงว่าคลื่นพลังงานที่เราส่งออกไปอาจจะอ่อนเกินไป จนจักรวาลไม่สามารถจับสัญญาณได้ ข้อที่ 3 คุณอาจจะยังหมกมุ่นหรือว่ายังคิดถึงแต่ผลลัพธ์มากจนเกินไป อย่าลืมว่ากฎแรงดึงดูดที่ดีที่สุด คือเมื่อคุณตั้งเป้าหมายแล้ว คุณจะต้องวางใจด้วย สิ่งที่ขอนั้นกำลังจะมาหาคุณในเวลาที่เหมาะสม อย่ามัวแต่เครียดนะคะ อย่ามัวแต่ไม่ปล่อยวาง เพราะพลังงานแบบนี้จักรวาลจะไม่ค่อยตอบรับ เพราะถ้าคลื่นในใจคุณยังไม่ชัด จักรวาลก็ไม่รู้จะตอบกลับยังไง